สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนราธิป ชื่อเล่นชื่อนาวา วันนี้ผมจะมาสอนท่าจรวด
การว่ายน้ำหนึ่งนาที
การว่ายน้ำภายในหนึ่งนาที แค่ท่าเดียวนะครับท่าจรวด ท่าอื่นไปหาช่องอื่นดูเอา
โอ้ยโหดร้าย
ไปแล้วนะครับ
เอ้า อันนี้เหรอค่าค่าจรวด
ให้เตะขาให้ถีบขอบสระให้แรง แล้วก็ทำแขนแบบไหนก็ได้ให้มันยื่นมาด้านหน้าแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้หรือแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมจะทำแบบนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แค่นี้คุณก็สามารถว่ายท่าจรวดได้แล้วครับสำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ